วันนี้นะคะ คุณ Yuthadej มาไกลมาก คุณยุทธอันนี้เรียกว่าเส้นทางอะไรเนี่ย โอ้ปั่นมาเย็นนี้เลยนะ บรรยากาศวิวโอเค นี่เรากำลังขึ้นอยู่บนทางด่วนใช่ป่ะพ่อนิด เนี่ยค่ะ สุดยอด จากนครชัยศรีมาทางด่วนตรงเส้นนี้กี่กิโลเนี่ยพ่อนิด20เอ้ย20เหรอ โอ้ย28ละมั้ง เนี่ยค่ะบริเวณโดยรอบ นี่ เป็นไงเหนื่อยไหมชิวๆ โหอากาศเย็น เราเจอแก๊งเด็กหนุ่มด้วย นี่นะคะ บริเวณรอบๆนี่ทางเรากำลังมุ่งหน้าลงสู้ๆ นี่นะคะกำลังลงสูงไหมเนี่ย
ผ่านรถไฟไหล
<laughs> ปั่นลงมาแล้วนะคะเส้นทาง นี่ทำเสร็จไปกี่ไอ้นี่แล้วเนี่ย
บอกเขาบอกว่าต้องใช้ที่66 ตอนนี้ยังไม่เสร็จดี
<laughs> นี่เส้นทาง โอ้บรรยากาศรอบข้างร่มรื่นมาก นี่นะคะที่เมื่อกี้ปั่นขึ้น สูงมาก